นี่ครับคุณเช้งนะครับเช้งเช้งยอมตายแน่
นั่งคุยระหว่างรอข้าวหมกไก่
ของเรานะครับ
พ่อกินไปกี่อย่างแล้วทุกคนนับนะคะ นับนะคะ ว่าออกจากตลาดนี้จะกินไปกี่อย่างแล้วนะคะ สรุปแล้วกินอะไรไปบ้าง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกที่เคารพรักนะครับผมเช้งหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้มาพร้อมกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับและก็โค้งนักชนนนะครับข้างๆผมนะครับต้นกล้าดอยยุทธนะครับสสกทมและก็สสของพรรคประชาชนอีกหนึ่งท่านนะครับ
อ่า เอาแล้วแม่ไม่ยอมแล้วแม่แม่เร็วๆเดี๋ยวพี่ลุกแล้ว ให้ไวแม่ให้ไวเร็วเร็ว
พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เรามาส่งต่อความหวังส่งต่อความกำลังใจนะครับ
เราอยู่แผนกบิวอ่ะทุกคน วันนี้ใส่สีแดงมาเพราะวันอาทิตย์นะคะพอบอก
ชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งเลือกหมออ๋องมาทำหน้าที่ถึงสองสมัยนะครับพี่อ๋องกับพี่พัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแต่วันนี้
อ่าถ่ายให้หน่อยค่ะ เอา เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ทิมหันมาก่อนแป๊บนึง
ถูกกติกาที่ไม่ได้มาจากประชาชน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่าเขาคุยกันอยู่เขาคุยกันอยู่
ต้องเอาเขาออกจากตำแหน่งทุบทำลายพรรคก้าวไกลไปแต่พวกเรามาแสดงออกมาส่งต่อความหวังว่าพวกเรา
กล้องนี้ค่ะพี่พิมพ์ กล้องนี้ค่ะกล้องนี้นะคะ
เบอร์หนึ่งค่ะแม่
เนี่ยกล้องป้าอยู่นี่
เออแม่สู้ๆดิ
ป้าก็ไม่มองกล้องป้าไปมองไลฟ์
นะครับเมื่อวานครับผมขึ้นรถหาเสียงเจอคนชูทั้งสามนิ้วสองนิ้วหนึ่งนิ้ว
กล้องอยู่นี่เด้ เป็นดูเรียบร้อยแล้ว
โอ
ชูให้
ค่ะ
เคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครบเลยสามนิ้วประชาธิปไตยสองนิ้วสู้ตายกาเบอร์หนึ่งแน่นอน
ป้าต้องมองกล้องป้านะไม่ใช่มองไลฟ์
น่าจะอร่อยจริงร้านนี้ค่ะ
นะครับนี่คือความหวัง
พี่พิมพ์ทานหมดแล้ว
เออ ป้าจะงง
พ่อแม่พี่น้องครับใครมีญาติพ่อแม่พี่น้องญาติ
มองไลฟ์ป้าจะไม่ได้รูป
เป็นน่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คถ่ายถ่ายภาพไปเรียบร้อยแล้วค่ะตรงนี้นะคะ
ชาวพิษณุโลกเขตหนึ่งนะครับช่วยกันบอกต่อนะครับวันอาทิตย์หน้าที่แล้วนะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับสั่งวาจาเบอร์หนึ่งจะใช่ถล่มทลายช่วยกันช่วยกันสั่งสอนนะครับให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนเขาได้เป็นพลังของพวกเรานะครับ
โอ้พี่น้องมาสามร้อย
คราวที่แล้วหมออ๋องได้สี่หมื่นคะแนนคราวนี้เลือกตั้งซ่อม
มา อ่า อ่า
ถ้าได้มากกว่าสี่หมื่นคะแนนผมคิดว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับพลังของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้แสดงออกให้เขาเห็นว่า
ไม่ได้เมื่อกี้ถ่ายแล้ว
เราต้องการอะไรเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เมื่อกี้ก็ถ่ายแล้วนี่
ข้างหลังสุดหล่อพี่กิมนะครับกำลังทำโรตีกำลังกินโรตีอยู่นะครับใครที่เดินผ่านไปมานะครับผมแวะพบทักทายกับพี่เองได้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนโยบายก็ดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ
อร่อยทุกคน อ่า อ่า มา มาเหมาสิบแผ่นแล้วค่ะทุกคนมาเหมาสิบแผ่น อ๋อ มาเป็นตลาด
เข้าไปคุยกับเขา พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดใต้